ถ้าเกิดพูดถึงเกมวางแผน อาร์ พี จี Turn Based ที่เราต้องจัดตัวละครไปดวลกับฝ่ายตรงข้าม บนมือถือมันมีให้เล่นมากมายครับ แต่ละเกมมันก็จะมีเสน่ห์แตกต่างและไม่เหมือนกัน และหนึ่งในเกมแนวนี้ที่หลายคนได้ยินชื่อแล้วจะต้องร้องอ๋อ นั่นคือ Summoners War Sky Arena มันเป็นเกมแนววางแผน Turn Based จัดทีม หาตัว สู้ด้วยการวางแผนจริงๆ ตัวเกมมันออกมาค่อนข้างนานแล้วครับ ใครเล่นมานานๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าความท้าทายมันลดลง และเพื่อเติมไฟให้กับการต่อสู้ และความท้าทายใหม่ๆ ค่ายเกมเขาก็เลยพัฒนามาอีกเกมครับ เป็นเกมในจักรวาลเดียวกัน ชื่อว่าเกม Summoners War Lost Centuria เกมนี้เป็นเกมแนววางแผนที่ผู้สร้างเขาบอกว่าเป็นแนว Timing Based เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกัน แต่มีความพิเศษที่แตกต่างกัน สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือสไตล์ภาพครับ Lost Centuria เนี่ย ตัวละครภาพเป็นแบบ สาม ดี สมจริง ไม่ได้เป็นจิบิน่ารักแบบ Sky Arena นอกจากนี้มันยังมีความต่างอื่นๆด้วยครับ เรียกว่าตัวเกมมี gameplay และลูกเล่นที่น่าสนใจ วันนี้ผม MheeGamer ก็เลยจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Summoners War Lost Centuria เป็นรีวิวเล็กๆนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเกิดอยากลองเลยลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ลี่เหลี่ยมข้าคิดว่าการต่อสู้ พลังไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไปหรอก ยุทธวิธีที่ใช้ก็สำคัญ ยุทธวิธีเหรอ ข้าเกรงว่าเวลามีไม่มากนัก แทนที่จะอธิบาย ข้าจะแสดงให้เจ้าดูแล้วกัน ได้เลย master เดี๋ยวนะ นี่ นี่ใครสอนใครวะ เมื่อกี้บอกเดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง แต่พอเข้าเกมมาเป็นลิเลียนสอนเล่นซะงั้นนะคือเอาจริงๆเปิดเกมมามันจะเข้าสู่โหมดสอนเล่นครับ โดยเกมจะสอนเราคร่าวๆครับว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไง โดย Summoner War ภาคนี้เนี่ยมันต่างจากภาคที่แล้วพอสมควรครับ การต่อสู้ในเกมจะเป็นแบบ Real Time คือพวก monster เนี่ยมันโจมตีอัตโนมัติ แล้ว monster แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกัน และใช้ค่าร่ายที่ต่างกันไป ระหว่างการต่อสู้เนี่ย mana มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วพอ mana ถึงเกณฑ์ที่กำหนด เราสามารถกด skill ของ monster ของเราได้ แล้วอย่างที่บอกตอนแรกครับ คนสร้างเขาบอกมันเป็น timing base มันเป็น timing base ยังไง คือเกมมันมีระบบเคาน์เตอร์ครับ นอกจากการกด skill แล้วเนี่ย เรายังต้องกดให้ถูกจังหวะด้วย คือในเกมนี้เนี่ย เราสามารถกด skill ในช่วงที่ศัตรูกำลังร่าย skill ได้ครับ แล้วถ้าเกิดเรากดถูกจังหวะ บางครั้งเราก็สามารถพลิกเกมได้เลย คือตอนเล่นน่ะผมนึกถึงเดดพูลเลยเว้ย เพราะจริงๆเราต้องกดให้ถูกจังหวะด้วยครับ คือเกมมันมีระบบเคาน์เตอร์ มันเท่ดี คือศัตรูโจมตีมารอเคาน์เตอร์ แต่ถ้าเคาน์เตอร์ไปมั่วๆเนี่ย บางทีก็เสียเปรียบเหมือนกัน แล้วหลังจากที่เกมมันสอนเราเล่นเสร็จนะครับ ก็สอนเราจัดทีมซึ่งค่อนข้างเร็วอยู่ ตอนจัดทีมเนี่ย เราน่าจะได้เห็นตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ คือจริงๆเกมนี้เนี่ย ยกตัวละครมาจากภาคเก่าเพียบเลยครับ gameplay ที่ผมใส่มาเมื่อกี้เป็น gameplay ช่วงแบบเริ่มต้นของเกมนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่น Summoners War มา น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวละครพวกนั้นบ้าง คือเราจะได้เห็นตัวละครเก่าๆ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะเลย อาจจะมีขึ้นให้ดูเป็นรูประหว่างโหลด หรือว่าเป็นตัวละครที่เราเปิดได้นะครับ อันนี้ผมเปิดหน้าจอตัวละครของ Account ผมให้ดูว่าแบบมันมีตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่น Summoners War มา แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นตัวละครเก่าอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าภาพมันสวยขึ้นด้วยคือมันน่ารักขึ้นหล่อขึ้นสวยขึ้นทุกตัวเลย แล้วพอสอนเล่นอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย โหมดแรกที่เกมเปิดให้เราได้ลองเล่นเลยคือโหมดดวลครับ ซึ่งโหมดดวลมันก็จะเป็นโหมดหลักของเกมนี้นั่นแหละ เป็นโหมด พี วี พี ที่ให้เราต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ พอเข้ามามันจะมี สอง อย่างคือแมตช์ทั่วไปกับแมตช์เชื่อมสัมพันธ์ แมตช์เชื่อมสัมพันธ์ก็คือเอาไปเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ เข้ามาสร้างห้องแล้วให้เพื่อนจอย ส่วนทั่วไปก็คือออนไลน์ครับ หาคนสู้ด้วย ระบบต่อสู้ก็เหมือนกับที่อธิบายไว้ตอนแรกนั่นแหละครับ คือเลือกใช้ skill แล้วก็มีการ counter skill กันไปกันมา เพื่อความได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ที่ตอนแรกผมยังไม่ได้พูดคือเกมมันจะมี Summoner Skill Card ด้วย ไอ้ Summoner Skill Card เนี่ยเหมือนกับ skill ของเราครับ คือนอกจาก monster ทุกตัวจะมี skill ตัวเราก็มี skill ด้วย แล้วก็ทั้งการ์ด skill ของเราและตัว monster เนี่ยสามารถอัปเกรดได้โดยเราสามารถหาการ์ดพวกนี้ได้ผ่านการ summon ครับ เอาจริงๆก็เป็นกาชาแหละครับ ก็หมุนหาตัวนะครับ แต่ว่าเกมมันก็ค่อนข้างแฟร์อยู่ครับ เพราะว่านอกจากหมุนที่ใช้เพชรหมุนเนี่ย เกมมีหมุนฟรีให้เราวันละสองรอบครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราสามารถหาการ์ดมาอัปเกรดตัวละครอัปเกรด skill เราได้ผ่านการเล่นด้วยครับ คือในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยถึงเราไม่ชนะ แต่ถ้าเกิดสามารถทำตามเงื่อนไขบางอย่างได้ อย่างจัดการศัตรูให้หมดในครึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เราจะได้แต้มมาแล้วแต้มนั้นก็เอามาแลกรางวัลได้เหมือนกัน หรือแม้แต่คุณแพ้รัวๆแบบผมแบบเนี้ย คือถึงจะแพ้แต่เกมมันก็มีโอกาสให้เราได้การ์ดหรือได้ตัวละครใหม่ๆแบบอื่นนะครับ อย่างแพ้รัวๆติดกันหรือว่าเล่นสิบตาติดกันอะไรแบบเนี้ย เราก็จะมีโอกาสใหม่มาอัปเกรดตัวละครหรืออัปเกรด deck ของเราได้ ก็ถือว่าแฟร์อยู่ครับ จริงๆสำหรับโหมดดวลเนี่ยเพลินอยู่ครับ คือมันท้าทายดีอะเล่นไปแป๊บหนึ่งพอแรงขึ้นเกมก็ปลดกิจกรรมอย่างอื่นให้ลองทำต่อนะครับ เรียกง่ายๆว่าหลังจากที่ผมโดนยำเละมาในโหมดออนไลน์ ตัวเกมเกิดความสงสารแล้วเปิดโหมดเล่นคนเดียวให้ลองดูครับ ในโหมดเล่นคนเดียวเนี่ยจะคล้ายๆกับเกมลุยด่านทั่วๆไปครับ คือ gameplay มันเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่เราจะได้สู้กับ เอ็น พี ซี ซึ่งเขากำหนดมาแล้วนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยจะสู้กับตัวอะไรบ้าง แล้วก็ต่อสู้ทำคะแนนเก็บดาว ยิ่งดาวเยอะเราก็จะยิ่งได้รางวัลเยอะขึ้น อย่างศัตรูตัวแรกที่เราสู้ด้วยเลยคือไอ้ Phantom เนี่ยครับ ซึ่งต้องบอกว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าเข้ามาเล่นชิลๆมันท้าทายอยู่ แล้วด่านในโหมดนี้เนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อกตาม rank ที่เราเพิ่มขึ้นครับ ไม่ได้ว่าชนะแล้วมันจะปลดล็อกไปเลย แต่อาจจะต้องไปเล่นโหมดอื่น แล้วก็สลับกลับมาเล่น แล้วรางวัลในโหมดนี้เนี่ยก็จะค่อยๆได้เพิ่มขึ้นตามความท้าทายของด่านนะครับที่มันเยอะขึ้นรางวัลก็มากขึ้นด้วย คือพอเราเคลียร์ด่านหลักได้ด่านหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกโหมดล่าค่าหัวมาให้ครับ ซึ่งโหมดล่าค่าหัวก็เหมือนให้เรากลับไปลองสู้กับบอสด่านนั้นๆนั่นแหละ แล้วก็รับรางวัลไปเป็นเพชรเป็นเงินเอาไปเปิดนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเกิดเล่นต่ออีกหน่อยเนี่ยเกมมันจะปลดล็อกอาณาเขตมาให้ครับ อาณาเขตเนี่ยจริงๆมันจะคล้ายกับของ Sky Arena นะครับ ใน Sky Arena เนี่ยเราต้องสร้างใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องสร้างครับ แต่ว่าฟังก์ชันมันจะคล้ายๆกัน มันจะมีศูนย์ทำภารกิจ ซึ่งพอเข้าไปก็คือการส่ง monster ของเราไปทำภารกิจ ซึ่งชนะก็จะได้ของรางวัลมาครับ รางวัลอันนี้เนี่ยมันเป็น item สำหรับเอาไว้สร้าง rune แล้วก็ร้านค้าครับ ร้านค้าเนี่ยก็เป็นขายพวกการ์ด โดยมันจะสุ่มมาครับ พอหมดวันก็จะรี แล้วเราก็เข้ามาซื้อใหม่ได้ โดยใช้เงินจากในเกมนี่แหละครับซื้อ ส่วนตึกอีกหลังเนี่ยจะเป็น rune ครับ คือใน Summoners War ภาคนี้เนี่ยระบบ rune ยังอยู่ครับ แล้วเราสามารถเอารางวัลที่ได้จากการทำภารกิจมาทำการสร้าง rune ได้ คือพอเราส่ง monster ไป เราได้รางวัลมาแล้วก็เอาไปสร้าง rune ซึ่งเกมก็ใช้การสุ่มเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ดวงว่าเราจะได้ rune อะไรมา แล้วเราก็เลือก rune พวกนี้เนี่ยไปใส่ให้ monster ของเรา คือก็ต้องเลือกกันหน่อยครับว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับ rune อะไร โดยมันจะทำให้ gameplay แล้วสไตล์การเล่นของเราหลากหลายมากขึ้นครับ แล้วเล่นไปสักพักเกมก็ปลดมาให้อีกอันครับ อันนี้เป็นสมาพันธ์ หรือง่ายๆก็กิลด์อะไรครับ เอาตรงๆตอนผมเข้ามาผมก็เลือกจอยมั่วๆไปสักกิลด์หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเล่นคนเดียวแต่ถ้าเกิดคุณเล่นกับเพื่อนน่ะสร้างกิลด์อยู่ด้วยกันก็ได้ครับ ทีนี้พอเราเข้ากิลด์แล้วเนี่ยฟังก์ชันของกิลด์ที่มีคือศูนย์แลกเปลี่ยนครับ ศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกับเรามาแปะไว้ได้ครับว่าเราขาดการ์ด monster ตัวไหน แล้วถ้าเพื่อนในกิลด์มีเพื่อนในกิลด์ก็กดให้เราได้ครับ ซึ่งเหมือนกันกับเรานะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนมาโพสต์ แล้วเรามีเหลือ เราก็กดส่งให้เพื่อนเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ให้เปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดเราให้เพื่อนเนี่ย เราจะได้รางวัลเป็นเหรียญกิลด์ซึ่งเหรียญกิลด์เนี่ยสามารถเอาไปซื้อของในตลาดกิลด์ได้ครับ ผมเรียกกิลด์แต่จริงๆในเกมไม่ได้เรียกกิลด์นะครับ เรียกสมาพันธ์ ก็เนี่ยฮะอันนี้เป็นร้านค้าสมาพันธ์ คือถ้าเกิดเราบริจาคมอนให้เพื่อนหรือว่าทำ quest guild อะไรแบบนี้เราก็จะได้เหรียญมาแลกรางวัลครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนโหมดสุดท้ายที่เกมจะปลดให้ จะเป็นโหมดท้าทายครับ ซึ่งเราต้องเล่นไปถึงบรอนซ์สามก่อน โดยในโหมดท้าทายเนี่ย ตอนนี้จะมีโหมด barrier อยู่ หนึ่ง โหมด ซึ่งเหมือนกับการสุ่มเงื่อนไขนั่นแหละครับ พอเงื่อนไขการเล่นเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับแผนการเล่น ซึ่งทั้งเราทั้งศัตรูจะได้เงื่อนไขเดียวกัน อย่างตอนนี้เนี่ย เงื่อนไขคือพอเพื่อนตาย ค่าร่าย skill จะลดลงหนึ่งครับ คือการ์ดในมือเราค่าร่ายมันจะลดลง คนที่สู้กับเราก็เหมือนกันครับ คือถ้าเกิดเขาตายค่าร่ายเขาก็จะลดลง ซึ่งมันก็ท้าทายดีครับ เพราะว่ามันจะโหดกว่าเล่นปกติ การตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สนุกดีครับ ถ้าเกิดใครเบื่อโหมดปกติแล้วก็สลับมาเล่นอันนี้ได้บ้าง แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยเราจะแพ้ได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นครับ เพราะทุกชัยชนะของเรารางวัลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ คือถ้าเกิดเราชนะครบ สิบ ครั้งรับรางวัลไปหมดแล้ว หรือแพ้ไปแล้ว สาม ครั้งเนี่ย เราก็ต้องรอ รอเปลี่ยน barrier รอเปลี่ยนเงื่อนไขแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตามนี้ครับ ภาพรวมของเกมตามที่เล่าให้ฟัง เกมสนุกใช้ได้ครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่น Summoners War มาก่อน มันยังมีความเป็น Summoners War แบบภาคเก่า ระบบอะไรหลาย ๆ อย่างยังอยู่ แต่ว่า gameplay มันท้าทายขึ้นครับ มันเปลี่ยนจาก Turn Based เป็น Real Time แล้วก็กด skill ให้ถูกจังหวะ สนุกใช้ได้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจ ลองไปโหลดมาเล่นกันได้ครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ในช่องคอมเมนต์เลื่อนลงไปแล้วก็โหลดได้เลยสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้เกมยังเป็น beta อยู่เปิดถึงวันที่ สามสิบ ลองรีบไปโหลดเล่นกันดูครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ แล้วถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ อย่าลืมไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ